รอบที่สามไปเลยใช่ไหมรอบที่สามใช่ไหมโอเคใช่ครับรอบที่สาม เออไฟออก skin แดงมาแน่อู้วิ่งมีไฟแบบนี้ตัวอะไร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  โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้เราอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับผมอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับผมเนาะก็วันนี้มีรางนะครับว่าจะได้ใช้ลูกบาศก์นะครับเนาะในเมื่อ skin ใหม่มานะครับผมเนาะก็ ตอนนี้นะครับ ID ผมมีลูกบาศก์ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ทั้งหมดกี่รอบนะเดี๋ยวเราจะถลุงกันให้หมดเลยนะครับเนาะ <laughs> มีรางสังหรณ์ว่าจะถลุงนะครับก็จะมีทั้งหมดสาม skin นะครับที่มาใหม่นะครับก็จะเป็นคุกกี้ซากุระเทพดอกลิลลี่แมงมุมนะครับแล้วก็จะเป็นคุกกี้รสสมุนไพรนักพจน์เถาวัลย์นะครับแล้วก็คุกกี้รสมัทฉะเทพแห่งต้นไม้โบราณนะครับเนาะก็ ที่ผมเล็งไว้ก็จะเป็น skin ซากุระนะเพราะว่าน่ารักดีนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเนาะโอเค <laughs> นะครับตอนนี้ก็มีดาวเกลืออยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบฝาแล้วนะครับก็เดี๋ยว skin ทองนะเดี๋ยวรอกันนะครับ skin ทองนะ skin ทองใหม่เดี๋ยวรอกันนะถ้ามาเดี๋ยวจะเจอนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมไปกดเลยนะครับผมรอบแรก อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับซึ่ง ก่อนจะกดนะครับผมใน stream อ่ะผมได้ทำสูตรไว้นะครับก็คือไปให้เราไปดูโฆษณาเนี่ยสามรอบเดี๋ยวผมก็ไปทำใหม่ก่อน <laughs> นะใน stream ผมทำไว้นะครับก็คือให้เราเนี่ยกดไปร้านค้าแล้วไปกดดูโฆษณาตรงเนี้ยนะครับ โฆษณาลูกบาศก์เนี่ยกดดูทั้งหมดสามรอบนะครับแล้วมาสุ่มนะครับเนาะแล้ว skin แดงจะออกไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้อีกหรือเปล่านะครับเนาะไปเดี๋ยวสักครู่นะครับขอเวลาสักครู่มานะครับมารอบแรกปึ๊บปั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 ๊บได้อะไรเอ่ย ชึบ โอ้โหสิบลูกบาศก์ ต่อนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับเนาะรอบสองนะครับไปเลย ปั๊บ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 ได้อะไรรอบสอง โอ้โหรอบสองยี่สิบลูกบาศก์นะครับผมมารอบสุดท้ายนะครับรอบสามมานะครับรอบสุดท้ายไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบนะครับผม <laughs> โอเคนะครับครบสามรอบแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มรอบแรกกันเลยนะครับผมเนาะ มานะครับถือว่าทำพิธีแก้เคล็ดไปแล้วนะครับผมมาสุ่มกันต่อเลยนะ อ่ะรอบแรกไป ชึบ แดงออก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 เพียงเพียงเพียง skin แดงออกอ้าวออก มามาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วพรมมาพรมมาขอพรมนะครับไม่ขออะไรมากขอพรม โอ้ไม่มีนะครับ <laughs> อ่ะโอเค โอ้โห ดูโลดี โอ้ คุกกี้ซาตานนะครับ โอ้ บอด ฟักทอง เทพธิดา โอ้เดวิล skin โอ้โห ขาวหมดเลย เกลือจัดเลยขาวหมดเลย รอบที่สองที่เผลอ มา ออกแน่นอนครับ ตานี้ เก็บมาแทบตายครับลูกบาศก์นะ เอาหน่อยนะครับ มาหน่อยครับ skin แดง ขอสัก skin อ่ะมา อะไรก็ได้มา skin แดงอ่ะ ไม่ซากุระก็สมุนไพรมา โอ้โห ไม่นี่เลยอ่ะ ไม่มีพรมเลยนะครับ โอ้โห ขาวอีกแล้ว กดข้ามไปเลยขาว โอ้โห ซาตาน โอ้ย เชลเดอร์ ฮะ คุกกี้มาเดือผมยังมีซ้ำอีกเหรอเนี่ย โอ้โห รถพีชก็มีซ้ำอีก โอ้ รอบที่สามไปเลย ใช่ไหม รอบที่สามใช่ไหม โอเค ใช่ครับ รอบที่สาม เออ ไฟออก skin แดงมาแน่ อู้วิ่งมีไฟแบบนี้ ตัวอะไร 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 เออ เนี่ยแหละครับ ผมบอกแล้ว มา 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 <coughs> สมุนไพรซากุระ สมุนไพรซากุระ สองตัวพร้อมกันหยุดสุ่ม สองตัวพร้อมกันหยุดสุ่ม สมุนไพรซากุระ เพียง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  สมุนไพรซากุระ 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 มาครับเนาะ ค่อยๆกดเนาะ สมุนไพรซากุระ อุ้ย ล็อกตามา อ้ายล่ะเลิกไม่เอา สมุนไพรซากุระ อุ้ย สีม่วง เฮ้ย มัทฉะ อ้าว ได้ skin ใหม่มัทฉะมาแล้ว มา เดี๋ยวมาลุ้น skin แดงกันนะครับว่าได้อะไร มา ตัวสุดท้าย ตัวอะไร ตัวอะไร สมุนไพร ซากุระ เอ้ย ได้ซากุระ โอ้ย โอ้ โคตรคุ้มเลยอ่ะ อีกอันนี้ผมเอาดาวแรกก็ได้เนี่ย เออ โอ้โห ได้มาแล้ว ได้ โอ้โห ได้สองตัวเลยอ่ะ อันนี้คุ้มจัด <coughs> เราควรจะเก็บลูกบาศก์ไว้ดีไหม <laughs> เดี๋ยวเราเอาดาวเกลือเข้าไปแลกเนาะ แต่ดาวเกลือผมกะว่าจะไม่แลก ผมจะกะว่าจะเก็บไว้ อ่า ไป ไปแลก skin legendary นะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้เราได้ครบแล้วนะครับผมเนาะ ผมได้สิ่งที่ผมต้องการและผมได้ตัวมัทฉะแถมมาด้วยนะครับเนาะ เป็นระดับ epic นะ สำหรับสมุนไพรนี่ผมก็ จะเอาดีไหมอะสมุนไพรนะครับ ถ้าจะสุ่มเนี่ยสุ่มได้อีกประมาณสองรอบนะครับสองรอบสุ่มได้แค่สองรอบนะครับ จะเอาดีไหมจะต่อดีไหมนะครับ ต่อแล้วมันจะได้หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เนาะแต่เราอย่าไปกลัวเรากดไปต่อเลยละกันนะอ่ะผมขอต่อเลยละกันเดี๋ยวค่อยเก็บลูกบาศก์ใหม่เนาะ อ่า มามา skin แดงมา วิ่ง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 ไฟวิ่งไฟโอ้ยวิ่งไฟอีกแล้ว <laughs> rate กำลังมา rate กำลังมาวิ่งไฟอีกแล้วมา อ่าเราต้องการอะไรนะสมุนไพรสมุนไพรเถาวัลย์วะสมุนไพรเถาวัลย์หนึ่งสองไป สมุนไพรเถาวัลย์มา มาสมุนไพรเถาวัลย์ โอมจงมาโอมจงมาโอมจงมา รอบแรกกดไปเลย สมุนไพรเถาวัลย์มา สมุนไพรเถาวัลย์โอ้โห โอ้ ครบ <laughs> เราได้ครบแล้วทุกคนโอ้โห สุดยอดสุดยอดผมได้ skin สิ ผมไม่เกลือทุกคนผมได้ skin แดงครบทั้งสองตัวเลยนะครับได้ skin epic มาด้วย โอ้โห การสุ่มครั้งนี้ผมบอกเลยว่า <laughs> number one number god มากกดใช้ไปเลยนะครับ อ่าโอ้โห เราเสียไปทั้งหมดอ่า อ่าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่าเดี๋ยวผมขอคิดคำนวณก่อนนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยลูกบาศก์กว่าๆนะครับเนาะอ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ อ่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยลบสามพันห้าร้อยแปดสิบนะครับก็เสียไปประมาณเจ็ด เจ็ดพันกว่าลูกบาศก์เองนะครับ นะครับเสียไป เจ็ดพัน กว่าลูกบาศก์เราได้ skin มาครบเลยอะทุกคนโอ้โห สุดยอดนะครับ บอกแล้วสงสัย dev เขาจะรับ <laughs> ทีมงานเขาจะรับฟังคำไอ้นี่ของผมนะสุ่มได้แต่เกลือนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมขอไปรีวิวคร่าวๆก่อนละกันนะครับสำหรับ skin นะครับ skin แรกก็จะเป็นมัทฉะเนาะเดี๋ยวเราไปวิ่งให้ดูคร่าวๆนะครับว่าเออมัน skin เป็นยังไงบ้างมันเออมันน่ารักไหมนะครับ อ่าเวลาปล่อย skill เป็นแบบไหนนะครับผมเนาะอ่า อันนี้สมุนไพรเนาะ อ่ะนี่นะครับมัทฉะมัทฉะนี่คู่กับอ่าผงใช่ไหมไอเนี่ยไอสัตว์เลี้ยงเพชร คู่หูนะครับคู่กับอันนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวผมคืออันนี้ผมมาวิ่งให้ดูเฉยนะครับเนาะมาวิ่งให้ดูว่าเอ้ย skill มันสวยไหมเฉยๆแต่ผมอยากเอาสัตว์เลี้ยงมาให้เห็นด้วยนะครับว่าสัตว์เลี้ยงมัทฉะเป็นตัวไหนเนาะอ่าและสัตว์เลี้ยงมัทฉะหายไปไหนเฮ้ยทำไมมันหา อ่านี่นะครับถุงชาเขียวเอ้ยถุงชาเขียวมันของสมุนไพรไม่ใช่เหรอเออมัทฉะนี่หว่าโอเคนะครับมา ไปกดฝึกนะครับขอเป็นอ่าอันสี่ละกันนะเพราะว่าไอป่าป่าไผ่เนี่ยป่าไผ่ป่าไผ่หุบเขาลึกเนี่ยผมเคยวิ่งไปแล้วนะครับผมเนาะอ่าป่าไผ่เคยวิ่งไปแล้วส่วนป่าต้นไม้เนี่ยอันเนี้ยไม่เคยนะครับเป็นด่านเป็นเอ็มใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับผมเนาะอืม ไอฮิไอฮิ <laughs> เฮ้ยนี่นะครับ skill ก็ประมาณนี้เลยเนาะเอ่อ นี่เลยนะครับก็จะคล้ายๆแบบเอ่อคล้ายๆแบบมีต้นเถาวัลย์ที่มันเรือง สีแบบนิดหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวรอใช้ skill อีกรอบนะครับเนาะ skill ธรรมดาเป็นไง ปั๊บอ่า skill ธรรมดาก็ปล่อยเถาวัลย์มาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ อ่าฮะ อ่านี่นะครับผมปล่อย skill แล้วสวย เห็นไหมครับข้างล่างจะมีอะไรมือหรือเปล่าน่ะ <laughs> มือ <laughs> มันจะมีมือข้างล่างหรือเปล่าน่ะแล้วก็เดินเดินอยู่นะครับผมเนาะเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะสำหรับ ตัวละครของ อ่าคุกกี้มัทฉะนะครับก็ประมาณนี้เลย skin นะอันนี้สำหรับผมนะไม่ค่อย เอ่อจะ สวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็โอเคเลยนะครับแต่ก็เราได้มานะครับผมก็ได้มาค่อนข้างโอเคนะครับ skin ต่อไปนะครับก็จะเป็นสมุนไพรก่อนละกันนะผมอยากให้เออแล้วสมุนไพรกับซากุระนี่อยู่ใกล้กันเลยนะครับเนาะก็อยากให้ซากุระนี่เออรีวิวสุดท้ายนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวไปที่เอ่อสัตว์เลี้ยงของตัวสมุนไพรก็นี่เลยนะครับกานะครับ นะกาน้ำชาสมุนไพรเลยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวไปกดฝึก M ด่านสี่เหมือนเดิมนะครับผมไปนะครับเห็น skin แบบออกน่ากลัวดีนะครับ โอ้ยสวยนะโอ้ดูนะครับสวยนะครับเนี่ย คือข้างบนน่ะหยดน้ำเป็นรูปเพชรอะครับเนาะเป็นหยดน้ำเพชรด้วยนะ อืม ตืดตืดตืด อ่าโอเคนะครับ อ่ะนี่เลยนะครับก็ใช้ skill มาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับเป็นไงโอ้โหสวยอยู่นะเออพวก skin เยลลี่อะไรพวกเนี้ยนะครับที่มันรอบๆ skin เยลลี่อะสวยอยู่นะผมว่า อืมก็ประมาณนี้นะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครสมุนไพรนะครับสำหรับ skin นะครับก็หลายคนคิดเห็นว่าไงคิดว่าสวยไหมก็ลองดูนะครับลองดูเลยว่าเอ้ยน่าไปสุ่มหรือเปล่านะสำหรับคนที่งบน้อยจริงๆอ่ะแบบต้องเลือกว่าจะปั้นหรือไม่ปั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ skin สมุนไพรนะครับเนาะต่อไปเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น skin ซากุระนะครับที่ผมแบบโอ้โหเล็งไว้มานานนะครับผมคาดหวังว่า skin จะ เอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการ <laughs> นะครับผมเนาะก็จะเป็นในตัวสมุนไพรไอ้ซากุระนะครับน้องสมุนไพรอะไรล่ะ <laughs> สัตว์เลี้ยงของซากุระก็จะเป็นอ่าสัตว์เลี้ยงของซากุระก็จะเป็นอะไรเอ่ยนะครับเนาะ จำลืมลืมไปแล้วอะ สัตว์เลี้ยงซากุระนี่เป็นอะไรนะ ครีมกุหลาบไม่ใช่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูตัวก่อนนะครับเนาะอ่ะสัตว์เลี้ยงซากุระอ๋อจะเป็นแก้วแก้วนะครับแก้วน้ำชาของซากุระ แก้วน้ำชานี่เลยถ้วยถ้วยชาดำเนาะอ่ะกดมาเลยนะครับนี่เลย มาเดี๋ยวไปกดฝึกเหมือนเดิมนะครับเนาะโอเคนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมปุ๊บปุ๊บเอ้ย skin ก็โอเคค่อนข้างสวยนะครับผมนี่เลยนะครับ อืม เป็นไงนะครับ ดอกไม้นะครับร่วงมา มันคล้ายๆแบบดอกอะไรเนี่ยนะครับ <laughs> เออดอกดอกอะไรสักอย่างอะผมไม่รู้ชื่อนะครับใครรู้ชื่อคอมเมนต์บอกไว้ได้นะแต่ถามผมว่าสวยไหมก็โอเคนะครับเนาะสวยเลยนะครับ อือฮึ อ่าอุ้ยแต่อันนี้ อืมโอเคโอเคนะเป็นเป็นความสามารถของ อ่าสัตว์เลี้ยงเนาะที่ผลิตไอ อ่าเขาเรียกว่าเลือดผลิตเลือดเมื่อกี้ความสามารถของ สัตว์เลี้ยงเลยแบบ ไม่มี skin เหมือนเดิมเนาะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับผมก็สวยนะโอเคเลยนะครับสำหรับคุกกี้ซากุระแต่ก็ ไม่ได้แบบอืมเวอร์วังอะไรขนาดนั้นแต่ก็สวยแหละนะครับในความคิดเห็นของผมนะครับก็น่ารักดีแต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะก็ ลองตัดสินใจดูนะครับว่าคนที่แบบอ่าว่าจะหาดีหรือเปล่านะแต่ในความคิดเห็นของผมก็ถือว่าคลิปเนี่ยผมคุ้ม <laughs> ถือว่าผมคุ้มนะครับผมก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับถือว่าผมคุ้มนะครับในคลิปนี้ถือว่าสุ่มได้มาหมดเลยนะครับผมนะทั้งสามตัวเลยซึ่งมันเป็นไปได้ยากเลยนะที่ผมจะสุ่มได้เนาะก็ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมาสักยืนสักแป๊บหนึ่งนะมายืนอวดสักแป๊บหนึ่งนะครับเนาะอ่านี่เลยนะครับผมเนาะก็คลิปนี้ถือว่าเรา mission จริงๆนะครับเนาะเราได้ครบทั้งสาม skin เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับ ทั้งซากุระทั้งอะไรเอ้ยแต่เนี่ยนะครับคืออะไรเนี่ย เออเอ้ย skin สาวเจ้าป่านี่รัดไม่เห็นมีเลยอะครับเอามันมี skin สาวเจ้าป่าด้วยเหรอแล้วผมจะหาจากไหนเนี่ย ไม่มีหรอหรือว่ายังไม่มาใช่ไหม อ๋อโอ้โหสวยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ skin สาวเจ้าป่านะครับผมเนาะก็สำหรับสามวันนี้สำหรับถือว่าเราค่อนข้าง mission complete นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีนะครับผม